สวัสดีค่ะ สำหรับในคลิปนี้จะมีการทำนายในบรรดา สิบสอง ลัคนาราศี จะมีอยู่ ห้า ราศีที่ในช่วงนี้ดวงดี เพราะบุญเก่านะคะ แรงบุญเก่าสนับสนุนทำให้ช่วงนี้ดวงดีขึ้น อันดับแรกได้แก่ราศี ราศีกุม ลำดับที่สองได้แก่ราศีกรกฎ ช่วงนี้ดวงดี ได้แรงจากบุญเก่า ลำดับที่สามได้แก่ ราศีสิงห์ และลำดับที่สี่ได้แก่ราศีเมษ สุดท้ายในคลิปนี้ราศีลำดับสุดท้ายได้แก่ราศีมีน